7 วัสดุที่เขานิยมเอามาใช้ในการปูพื้นกัน มีอะไรบ้าง 1. ซีเมนต์บอร์ด แข็งแรง เร็ว ไว แต่ความสวยงามอาจจะไม่เยอะมาก รอยต่อเก็บไม่เนียน ถ้าสังเกตก็คือเขาจะไปปูงานที่มันเร็วๆกัน หรือว่างานที่แบบว่าพื้นออฟฟิศไปปูตู้คอนเทนเนอร์ งานแฟร์ ต่อไปพื้นไม้ลามิเนต ตัววัสดุของพื้นลามิเนตจะเป็น MDF หรือบางยี่ห้ออาจจะเป็นไม้อื่น แต่ว่าหลักการมันคือเหมือนกับไม้ขี้เลื่อยอะไม้ผงเอามาอัดเป็นแผ่นเพื่อต้นทุนถูก ตัวนี้ข้อดีเลยก็คือถูกติดตั้งไวแล้วก็มีความหนาเหยียบแล้วมันไม่ยวบ แต่ที่สุดเลยก็คือถูกที่สุด ข้างในเป็น MDF ใช่ไหมตัวผิวหน้ามันน่าจะเป็นเหมือนกับเมลามีนอะ feel เมลามีน ต่อไปที่นิยมก็คือกระเบื้องยาง WPC คุณสมบัติมันก็จะดีขึ้นกว่าตัวลามิเนต ข้อเสียก็คือมันบาง ถ้าเกิดพื้นไม่เรียบเนี่ย น่าจะปูไม่ได้ มันเหยียบแล้วมันยวบเลย เพราะฉะนั้นเขาจะต้องการปรับพื้นก่อนเขาต้องปรับพื้นก่อน กระเบื้องยางเดี๋ยวนี้เขาอัปเกรดมาเป็น SPC แล้วต่อไปคือ SPC ชื่อย่อมันคือ Stone Powder Composite กันน้ำกันปลวกเหมือนกันทนกว่าตัวกระเบื้องยางปกติ ต่อไปก็คือพื้นไม้ engineer ตัวพื้นไม้ engineer เขาทำมาเพื่อทดแทนไม้จริงเลย ถ้าสมัยก่อนคุณจะเคยได้ยินพื้นปาเก้เคยได้ยินเนี่ยปาเก้เนี่ยคือไม้จริงเลย เอามาตัดเป็นซี่เล็กๆ แล้วเอามาปู ตัว engineer เนี่ยเอามาเหมือนกับ dump ราคาให้ไปสู้กับตัวพื้นไม้ปาเก้ได้ ตัวไม้ engineer จะ feel ไม้จริง ตัวพื้นไม้ลามิเนต feel ปริ้นfeel เครื่องปริ้นสัมผัสแล้วรู้ได้พูดก็คือเหมือนกับไม้บางๆ ไม้จริงบางๆ เอามาทับหน้ากินเขาเลยเรียกว่าพื้นไม้ engineer ข้อดีก็คือมัน feel ไม้อะเหยียบไปแล้วมันก็คือแบบสัมผัสไม้เลย ข้อเสียก็คือไม่ได้กันปลวก 100%บางที่เขาเคลมว่ากันปลวก 100%นะอันนี้ก็ไม่มั่นใจก็แล้วแต่เขาเคลมกันไป ข้อเสียอย่างคือราคาแพงกว่าทั้งหมดที่พูดมาเลย อันนี้คือบรรดางานแห้งแล้วกัน ทีนี้งานเปียกก็คือที่ไปปูพื้นก็เป็นหินจริงเลยหินอ่อนหินแกรนิตเอาไปปูพื้น อีกก็จะเป็น พวกกระเบื้องที่เห็นก็อันนี้คือวัสดุที่นิยมเอาไปปูพื้นกันครับ